เรานี่ทำปูมากี่ปีแล้วยังไงบ้าง
เอ่อถ้าเป็นรุ่นคุณแม่เลยนะคะพี่ชาคริตก็ทำมาประมาณสามสิบปีแล้วค่ะ
ครับ สามสิบปีแล้ว
ใช่ค่ะ
อยู่กับปูม้ามา
ใช่ค่ะ
ต้องเรียกว่าเป็นเป็น specialist แล้วล่ะถ้าจะขนาดนั้นในยุคของคุณแม่นี่เราทำมาค้าขายเกี่ยวกับปูม้ายังไงบ้างฮะในในยุคก่อน
ค่ะ ในยุคคุณแม่จริงๆ คุณแม่เป็นแม่ค้าในตลาดสดค่ะพี่ชาคริตก็คืออ่าไม่ได้ขายปูขายปลากระบอก
ครับ อ้าวเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าปลากระบอกที่เวลาไปแกงขมิ้นไปแกงแบบตัวเล็กเนื้อแบบว่าเนื้อแบบว่าอร่อยอร่อยที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่ มีอยู่ช่วงหนึ่งรู้สึกว่าแบบปูเนี่ยมันจะล้นตลาดมากๆเลยค่ะในช่วงในช่วงนั้น คุณแม่ก็เลยเห็นเหมือนกับว่าเห็นโอกาสในการที่ว่าเอองั้นเราลองเปลี่ยนจากการขายปลากระบอกในตลาดสดเนี่ยลองมาขายปูดู
ฮะ อือฮึ
ในช่วงสมัยก่อนอะนะคะ
ครับ
หากว่าเราจะซื้อปูม้ามาจากเรือสักลำหนึ่งเนี่ยค่ะพี่ชาคริตเราเนี่ยจะไปซื้อโลสองโลสามโลไม่ได้
อือฮึ
เราก็ต้องซื้อเขาเป็นลำเรือค่ะพี่ชาคริตก็จะมาแบบเป็นตัน
อือฮึ อือฮึ
ในช่วงที่ขายดีเนี่ยซื้อมาขายไปมันก็ดีพี่ชาคริตแต่ช่วงที่ตลาดซบเซาอะค่ะ
อือฮึ
กลายเป็นว่าปูม้าล้นตลาด และที่สำคัญเนี่ยปูม้าเนี่ยมันอยู่ได้แค่ห้าวันพี่ชาคริตมันเหมือนกับเป็นของสดอะค่ะ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดออกมาจากทะเลแล้ว
ใช่ค่ะ อยู่ได้แค่สี่ห้าวัน พอเกิดวิกฤตช่วงที่ว่าปูมันล้นนะคะพี่ชาคริตแล้วด้วยความที่ปูมันอยู่ได้แค่สี่ถึงห้าวัน
อือฮึครับ
ปูนี่จะตั้งเต็มบ้านเลยนะคะ ถ้าความเท่าที่จำได้คือปูตั้งเต็มบ้านเป็นตะกร้าแล้วก็ปล่อยออกไม่ได้ แต่แต่เราต้องซื้อเรามีความจำเป็นต้องซื้อเข้าอะค่ะ
อ่า
มันเขาเกี้ยวกันอะภาษาใต้เขาเรียกเกี้ยวกันกับกับเรือค่ะพี่ชาคริต
อืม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  อ่าฮะอ่าฮะ
ต้องซื้อมาแต่ปล่อยออกไม่ได้ก็เลยเกิดความคิดว่างั้นทำยังไงให้ปูเนี่ยเก็บรักษาได้นานกว่าสี่วัน แกะเนื้อก็ไม่พอพี่ชาคริตเพราะว่าแกะเนื้อก็อยู่ได้แค่สี่ห้าวันอีก ก็เลยเกิดกระบวนการที่เป็นที่มาของพาสเจอร์ไรส์ ความตั้งใจของเราในการทำปูพาสเจอร์ไรส์เนี่ยค่ะ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ปูยังสดเหมือนเดิม
อือฮึ
แต่อายุการเก็บรักษายาวยิ่งขึ้นค่ะ พอดีได้มีโอกาสรู้จักกับลูกค้าคนหนึ่งค่ะ ที่เป็นลูกค้าต่างชาติโดยเขาเนี่ยรู้ถึงกระบวนการพาสเจอร์ไรส์ว่าทำยังไง
ครับ
เราก็เลยได้ไปศึกษาเรียนรู้จากเขาเป็นระยะเวลาเป็นเดือนนะคะ
ครับอือฮึ
ก็เลยเริ่มสร้างเป็นลักษณะของแพที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ครับ
แล้วก็เป็นโรงงานค่ะ แต่แต่เราตีตลาดส่งออกอย่างเดียวเลย
ตอนนั้นใช่ไหมเพราะว่าปูในเมืองไทยเนี่ยคนไทยจะนิยมกินปูสด
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังยังไม่ได้อินกับอ่าปูกระป๋องยังไม่เชื่อว่ามันอร่อยวิยาแครบเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
เราใช้ปูม้าของที่ไหนครับ
เราใช้ปูในประเทศไทยเท่านั้นค่ะพี่ชาคริต เนื่องจากว่าถ้าปูนำเข้าเนี่ยด้วยความเค็มของทะเลมันแตกต่างกันค่ะ
อือฮึ อือฮึอย่างปูที่เราเห็นอยู่นี่เนี่ยไซส์นี่คือแบบสวยๆทั้งนั้นเลยเราต้องคัดไซส์ด้วยไหมฮะ
คัดค่ะคัดค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปคัดไซส์แยกเป็นไซส์ใหญ่ไซส์กลางไซส์เล็กค่ะ
อ่ะมีหลายไซส์ด้วย
มีค่ะ สามถึงห้า ตัวโล หกถึงแปด ตัวโล สิบถึงสิบสอง
ครับ
ตัวโล สิบสามตัวโลขึ้น
ครับ ปัจจุบันนี้ยังทำแบบว่าขายปูม้าสดอยู่เหมือนที่คุณแม่ทำมาตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วอยู่ไหมครับ
ทำค่ะ ปูเป็นก็ทำค่ะ ก็วิ่งรถออกซิเจนเลย
ผู้เป็นก็ทำ ราคาเป็นไงบ้างเดี๋ยวนี้จากที่เราคุยกันไว้ว่าสมัยก่อนนี่โลละประมาณร้อยกว่าสองร้อยเดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างฮะ
ใช่ ก็ปูเป็นนะคะ ก็หก หกร้อย วิ่งรถออกซิเจนนะคะ ถึง ถึง ถึงกรุงเทพนะคะประมาณหกร้อยอะไร
ถึงกรุงเทพส่งเรามี service โลจิสติกให้หมด
ใช่ มีหมดทุกรูปแบบแต่ถ้า
กิโลละหกร้อยบาท
ใช่ค่ะ ประมาณนะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่แต่ถ้าแกะเนื้อออกมาแล้วเนี่ย
อือ
เฉพาะเชียงล้วนๆ เป็นต้นๆเลยเนี่ย ก็คือ เอ่อ กระป๋องละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
ขั้นต่ำ
สุดยอดมาก ปัจจุบันวิยะแครบใช้ปูปีละประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีละ หนึ่งพัน ตันค่ะ
หนึ่งล้านกิโล
ถูกต้อง เราก็พยายามที่จะขยายตลาดเพิ่มเติมขึ้นไป พอเรารู้ว่าแนวโน้มปูมันลดลงทุกปีอะค่ะก็เลยมีความคิดที่จะทำธนาคารปูม้าขึ้นมาเนื่องจากว่าเราเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้ปูม้าจำนวนเยอะมาก
ครับ ครับ
ค่ะ เราก็เลยมีการคิดริเริ่มทำโครงการธนาคารปูม้า คือการเพาะฟักลูกปูปล่อยกลับสู่ท้องทะเลค่ะ
อนุบาลเป็นเป็น
อนุบาลเขาค่ะ
nurturing
ค่ะ
อ่าเพื่อเพาะปูที่เขาจะแข็งแรงพอปล่อยเขากลับสู่ท้องทะเล
ใช่ค่ะ
และให้เขาไปโตในทะเล
ต้อง
แล้วเดี๋ยวประมงก็ค่อยไปคือให้มันเกิดระบบนิเวศในตัวเพื่อให้ปูเนี่ยไม่ขาดตลาด
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ไม่ให้มันเสียระบบนิเวศธรรมชาติ
ใช่